สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Cooking Guru นะคะกับนานามารีนาจงเลิศเจษดาวงศ์ค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันอังคารนะคะเวลาดีๆ เก้าโมงสิบนาทีทางช่องแปดค่ะนานานะคะกับ chef กูรูตัวจริงค่ะ chef ประจวบนิรังสรรค์นะคะตัวจริงเรื่องอาหารจะพาคุณผู้ชมเข้าครัวทำอาหารข้าวหวานรังสรรค์เมนูเดิมๆให้กลายเป็นเมนูใหม่ค่ะวันนี้ใครที่ชอบอาหารอีสานนะคะเรามีไอเดียค่ะในการทำซุปหน่อไม้ในแบบฉบับ chef ประจวบมาฝากจะเป็นอย่างไรไปลองชมกันค่ะ
เมนูวันนี้ก็เป็นลักษณะที่เป็นกระแสนะวันนี้เลย chef เลยก็จะเอาซุปหน่อไม้มาทำเป็นสลัดนะสลัดที่นี่เดี๋ยวเราต้องดัดแปลงโฉมนะคือกินได้และทุกอย่างมันก็จะดูหน้าตามันก็จะเป็นว่าทันสมัยขึ้นแต่รสชาติอันนี้เหมือนกับเรากินแบบซุปหน่อไม้อันนั้นก็จะได้รสชาติครบและในเวลาเดียวกันเราทำน้ำซอสนะซอสนี่เราก็จะเอาเป็นพวกส่วนประกอบของปลาร้าทรงเครื่องเอามาเป็นเครื่องปรุงแล้วก็ทำเป็นเหมือนกับน้ำราดกับไอตัวสลัดซุปหน่อไม้อาจจะทำดูแล้วมันก็อาจจะเออได้อะไรที่เป็นอรรถรสใหม่นะแทนที่จะตักกินแล้วก็ใช้มือจิ้มกับข้าวเหนียวอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่นี่เราเอาลักษณะว่าใช้ส้อมตักหรือกินหรือว่าให้ทำเป็นอาหารหรูๆอันนี้ก็สามารถออกไปทำได้ครับนะก็ให้ผู้ชมลองทำตามสูตรนะแล้วก็ลองดูพิจารณาดูว่าเออสมกับคำที่ได้บอกไปว่าอันเนี้ยใช่เลยหรือว่าอาหารเหมือนกับดั้งเดิมของเราแต่ว่ามันปรับโฉม ครับ
คุณผู้ชมคะปกติแล้วเนี่ยหนึ่งในอาหารอีสานที่หลายๆคนชอบทานคือซุปหน่อไม้เนาะแต่วันนี้เนี่ยล้ำมากเลย chef ประจวบไม่ได้ชวนคุณทำซุปหน่อไม้ธรรมดาธรรมดา chef บอกว่ามาไหนๆอยู่กับกูรูอย่างนี้เนี่ยนะมาทำวุ้นกันดีกว่านานาตกใจมากนะตอนแรกที่ chef บอกว่าจะทำวุ้นซุปหน่อไม้แต่คุณผู้ชมพอทานเข้าไปเสร็จแล้วอุ้ยมันเข้ากันเฉยเลยอะมาชวนคุณผู้ชมทำพร้อมๆกันดีกว่าค่ะกับเมนูวุ้นซุปหน่อไม้กับน้ำปลาร้าทรงเครื่องจ้าขั้นตอนแรกวุ้นซุปหน่อไม้ของเราจะต้องใช้น้ำใบยะนางถูกไหมคะ
ครับ
chef จะต้มน้ำใบยะนางเนี่ยนะคะกับผงวุ้นค่ะแล้วแน่นอนค่ะคุณผู้ชมค่ะผงวุ้นที่พวกเราเลือกใช้ตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยนะคะคุณพ่อคุณแม่ไม่เคยเปลี่ยนยี่ห้อผงวุ้นเลยอะตรานางเงือกค่ะนี่เขาเป็นผงวุ้นที่ผลิตจากสาหร่ายคุณภาพนะคะเมื่อนำมาคนกับส่วนผสมของเหลวจะละลายตัวได้ดีค่ะแล้วก็ไม่จับกันเป็นก้อนเทคนิคการทำวุ้นให้ไม่จับตัวเป็นก้อนอีกหนึ่งเทคนิคเนี่ยนะคะใส่ลงไปคนกับส่วนผสมของเหลวของเราก่อนตั้งไฟค่ะ แล้วการที่จะทำให้วุ้นของเราเนี่ยนะคะเซ็ตตัวได้ดีเนี่ยนะคะอีกข้อหนึ่งก็คือเวลาคุณทำเนี่ย ต้มจนกระทั่งวุ้นของเราเดือดจากตรงกลางนะคะจากนั้นเนี่ยรับรองเลยแหละว่าไม่ว่าจะทำวุ้นสูตรไหนเนี่ยนะด้วยผงวุ้นตรานางเงือกรับรองเซ็ตตัวแน่นอนจ้า เอาละหลังจากได้ส่วนผสมตัวน้ำใบยะนางต้มกับผงวุ้นตรานางเงือกแล้ว เรามาเพิ่มความนัวให้อาหารของเรานะคะด้วยน้ำปลาร้าปรุงรสฝาทองค่ะตราออนตอนสุวรรณกลิ่นหอมเข้มข้นเหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบกินปลาร้าแต่ต้องการน้ำนัวๆรับรองว่าไม่เหม็นคาวปลาร้าเลยล่ะค่ะ
Wow!
ได้ทุกอย่างแล้วนานาใส่เครื่องได้เลยใช่ไหม
ครับ ใส่หน่อไม้
มีอะไรบ้างคะ chef ขา
ก็เป็นหน่อไม้ที่เราขูดเส้นแล้ว
หน่อไม้ขูดเป็นเส้นๆนะคะ
ใส่
จากนั้น
ก็หอมแดง
หอมแดงนะคะ
พริกป่นข้าวคั่ว
พริกป่นนะคะเผ็ดมากเผ็ดน้อยตามชอบเลย ข้าวคั่วเนี่ยนอกจากหอมแล้วยังเป็นตัวช่วยให้มันดูข้นๆด้วยเนอะอันนี้มันก็เหมือนซุปหน่อไม้ปกติเลยนะ chef นะ
เหมือนเลยล่ะ
อ่ะน้ำมะนาวนะคะ
แล้วก็เครื่องสมุนไพร
เครื่องสมุนไพรของเราผักชีใบเลื่อย ต้นหอม สะระแหน่ ผักชีลาวนะคะคีบใส่ลงไปนะคะในพิมพ์ของเราค่ะ
หลังจากที่เราใส่วุ้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่เครื่องปรุงทั้งหมดเรียบร้อยดีแล้ว
เอาซุปหน่อไม้ที่เป็นวุ้นของเราใส่ลงไปนะคะใส่เนื้อให้เต็มก่อนแล้วค่อยเติมส่วนผสมน้ำลงไป ค่ะใส่น้ำลงไปนะคะ โอเค สวยมากเลย
เอาละเสร็จแล้ว
ค่ะ พักทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องนะคะจนกระทั่งส่วนผสมเย็นสนิทจากนั้นนำเข้าตู้เย็นจนถึงเวลารับประทานค่ะ น้ำปลาร้าทรงเครื่องวันนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยแต่ว่ามันทำพร้อมๆกับ chef ดีกว่า chef บอกว่ารับประทานเข้ากันกับวุ้นซุปหน่อไม้มากๆอัมพวากะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะตัวทำซอสของเราตัวแรกนะคะขาวข้นหอมมันเหมือนกะทิคั้นสด
Wow!
จากนั้นนะคะ ใส่นี่เลยค่ะแป้งอเนกประสงค์ตรากบค่ะแป้งสาลีไม่ฟอกสีเนื้อละเอียดสีขาวนวลไม่ต้องร่อนก่อนใช้เป็นตัวช่วยให้ตัวซอสของเราข้นใช้นิดเดียวก็ได้แล้ว น้ำปลาร้าปรุงรสฝาทองตราออนตอนสุวรรณค่ะทำให้อาหารของเรามีกลิ่นหอมเข้มข้นเพิ่มความนัวให้อาหารได้ ปรุงรสนะคะน้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำมะขามเปียก
เลย
สมุนไพรของเรานะคะจะมีกระชายสับละเอียดค่ะ อู้มันเป็นเหมือนเหมือนหล่นเนาะ
<laughs>
ตะไคร้สับละเอียด สมุนไพรอีกสองอย่างของเราเป็นใบมะกรูดซอยกับถั่วฝักยาวหั่นท่อนเล็กๆอย่างนี้
ครับใส่ได้เลยใส่ได้เลยใส่ได้เลย
ใส่เลยไหมคะ ใบมะกรูดหมดเลยนะ
ได้เลย
อู้เยอะนะ chef ใบมะกรูดซอย ถั่วฝักยาวค่ะ ด้วยความที่เมื่อกี้ใส่แป้งไปเนาะเราก็เลยต้องผัดจนกระทั่งส่วนผสมของเราเนี่ยเดือดตรงกลางนะคะ
โอเคใช้ได้ละ
ได้แล้วเนาะเดือดปุ๊บๆแบบนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะรับประทานคู่กับวุ้นซุปหน่อไม้ของเราค่ะ
ได้แล้วครับ
พอเขาเย็นขึ้นมาหน่อยเขาจะข้นขึ้นค่ะคุณผู้ชมโอเค
ก็ได้แล้ว
เรียบร้อยแล้วกับเมนูวุ้นซุปหน่อไม้กับน้ำปลาร้าทรงเครื่องของ
ก็
chef ประจวบ
หน้าหน้าตาแปลกๆด้วย
หน้าตาแปลกแต่รสชาติดีนะ
แต่ทุกอย่างไม่มีเอาจากอะไรก็เรียกว่าเหมือนไม่ใช่นอกสูตรของไอ้ซุปหน่อไม้
อ่า
ครับผม
chef ยืนยันและการันตีค่ะว่าทานเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยซุปหน่อไม้คือซุปหน่อไม้เหมือนเดิมแต่ว่าแค่เปลี่ยนหน้าตาไป modern ขึ้นลองเอาสูตรของ chef ไปลองทำทานกันดูนะคะหรือเอาสูตรไปปรับใช้ได้ตามชอบเลยรับรองอร่อยชัวร์
ใครที่ชอบกินเค้กนะครับต้องบอกว่าวันนี้นะครับชื่นชอบกันแน่นอนนะครับเพราะว่าเรามีทั้ง butter cake นะครับที่เป็นหน้า crumble นะครับแล้วก็ fruit roll cake อร่อยๆมาฝากกันละครับต้องบอกเลยนะครับขอแนะนำตัวแรกก่อนเลยนะครับ butter fruit crumble นะครับเป็นความอร่อยที่ลงตัวจริงๆนะครับระหว่างเค้ก fruit แล้วก็ crumble นะครับ butter cake นุ่มๆนะครับในอัตราส่วนที่หนึ่งต่อหนึ่งเลยเนยแป้งไข่นมนะครับอันนี้เข้มข้นมากๆได้เนื้อ butter ที่แน่นเนียนละเอียดเลยนะครับแล้วก็จะมีผลไม้ต่างๆนะครับที่สำคัญจะมี crumble ด้านบนกรอบๆหอมอร่อยจริงๆครับอาจารย์ยิ่งศักดิ์บอกว่าอันเนี้ยเหมือนสวรรค์สามชั้นของคนชอบกินเค้กเลยครับโดย butter fruit crumble ของเรานะครับมีทั้งหมดสี่รสชาตินะครับมีอะไรบ้างครับเจเจ
อาสีรสชาติของเรานะคะเริ่มจากสตรอเบอรี่ค่ะเนื้อเค้กละเอียดเนียนนุ่มนะคะชุ่มฉ่ำด้วยสตรอเบอรี่นะคะชิ้นโตๆเลยตัวแอปเปิลนะคะตัวต่อไปเป็นทั้งแอปเปิลแดงแล้วก็เขียวด้วยค่ะเพราะแอปเปิลแดงให้ความหวานแอปเปิลเขียวจะอมเปรี้ยวหน่อยอบออกมาเสร็จแล้วทานแล้วพอดีไม่เลี่ยนเลยละค่ะที่สำคัญเป็นแอปเปิลนอกคัดพิเศษตัวต่อไปเป็นกล้วยหอมค่ะอันนี้เป็นเนื้อเค้กเนียนนุ่มหอมอร่อยด้วยกล้วยหอมสีทองลูกโตๆเลยสุดท้ายนะคะเป็น butter fruit crumble blueberry ค่ะตัวนี้นี่พรีเมียมจริงๆเนื้อเค้กละเอียดนะคะที่สำคัญโรยด้วยบลูเบอร์รี่แท้ๆบลูเบอร์รี่สดๆนะคะหนำๆเลยข้างบนค่ะ Butter Fruit Crumble ทั้ง สี่ รสชาตินะคะ คุณผู้ชมอยากจะบอกเลยว่าแค่ butter cake ผลไม้ก็อร่อยมากแล้ว แต่คุณพ่อกับคุณแม่บอกว่ามันต้องอร่อยเป็นสวรรค์สามชั้นที่เท็ดดี้บอก เพราะว่ามี crumble กรอบๆอยู่ข้างบนด้วยค่ะ ใครที่ติดใจเจ้าตัวพายของบ้านเราเนี่ยนะ
ครับ
fruit pie ตัวนี้อร่อยไม่แพ้กันเลยค่ะคุณขา
อ่า
เพราะว่า crumble ข้างบนเนี่ยหอมเนยมากๆ โรยข้างบนเยอะหนาเตาะเลยที่สำคัญอบออกมาเสร็จปุ๊บกรอบกรอบเรียกได้ว่าตัดเข้าไปข้างบนกรอบๆข้างล่างฉ่ำๆอุ้ยดีมาก แล้วคุณคิดดูสิ เราซีลสูญญากาศแบบนี้เนี่ยนะคะ รับรองเลยว่าคุณภาพของของเราเนี่ยอร่อยมากๆ ออกจากเตาอบเราสดใหม่แบบนั้นไปถึงหน้าบ้านคุณเลยล่ะค่ะ ถ้าคุณผู้ชมยังไม่ทานนะคะ ซื้อไปเสร็จแล้วเนี่ยสามารถเก็บเข้าช่องแช่แข็งได้หนึ่งเดือนเลยค่ะคุณขา แต่ถ้าเกิดเปิดแล้วหั่นเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ แนะนำให้หั่นเป็นชิ้นพอดีคำค่ะที่ต้องการนะ จากนั้นเอาใส่กล่องพลาสติกนะคะ ปิดสนิท สามารถแช่เย็นในตู้แช่เย็นธรรมดาได้สองสัปดาห์ แช่แข็งได้ยาวๆเลยล่ะค่ะ คุณผู้ชมสามารถสั่งเข้ามาได้หนึ่งกล่องแบบนี้ราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาท ทุกรสชาตินะคะ เก้าร้อยห้าสิบ บาท ที่สำคัญที่สุดส่งฟรีทั่วประเทศเลยค่ะ
นอกเหนือจาก Butter Fruit Crumble แล้วนะครับ คุณผู้ชมใครที่ชอบทานเค้กอร่อยๆ แบบหวานกำลังดีนะครับ ที่สำคัญดีต่อสุขภาพเนี่ย ผมแนะนำอันนี้เลยครับ Fruit Roll Cake นะครับ มีทั้งหมด สี่ รสชาติเลย ต้องบอกว่าอันนี้เป็นซีรีส์ใหม่เลยนะครับ ออกมา สี่ รสชาตินะฮะ ตัวเค้กครับจะเป็น sponge อย่างดีนะครับ แล้วก็ตัวไส้เนี่ยจะเป็นไส้ผลไม้แท้นะครับ ที่ลดปริมาณน้ำตาลทรายลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเน้นความหวานจากผลไม้แท้ๆจริงๆนะครับ ใครที่กังวลเรื่องน้ำตาลเรื่องความหวานเนี่ย อันนี้ผมแนะนำนะ ทานได้ทานดีทานอร่อยครับ
ตัวแรกที่แนะนำเป็นเค้กโรลแอปเปิลค่ะ เราใช้เนื้อแอปเปิลนะคะ คือใช้แอปเปิลทั้งลูกเลยล่ะค่ะ มาปั่นแล้วก็ใส่ตัวอบเชยลงไป บดจนเป็นเนื้อละเอียดเลยนะคะ เป็นเหมือน puree เนาะ
อ่าใช่ครับ
จากนั้นเนี่ยนะคะแอปเปิลของเราเนี่ยตัวไส้แอปเปิลก็จะสอดไส้ลงไปในเนื้อ sponge แล้วก็ม้วนออกมาเป็นท่อน กินทุกคำในเค้กโรลของเราเจอเนื้อแอปเปิล
อืม
ทุกคำตัวต่อไปเป็นเค้กโรลมะม่วงค่ะ ใช้เนื้อมะม่วงสุกสายพันธุ์ดีนะคะ เราใช้หลายสายพันธุ์เราไม่บอกหรอกสายพันธุ์ไหนบ้าง เราเอามาบดผสมเพราะบางอันเนี่ยเนื้อเยอะกลิ่นไม่หอม
อ่า
บางอันกลิ่นหอมเป็นเสี้ยน เพราะฉะนั้นอ่ะแต่ละอันของเราเอามา
เบลนเองสูตรพิเศษ
blend ก่อนใช่ จนกระทั่งเราได้เป็น puree มะม่วงนะคะ ของเรารสชาติหอมหวานค่ะ เราเอาเจ้าตัวเนื้อมะม่วงบดละเอียดเนี่ยมาป้ายลงไปบน sponge แล้วก็ม้วนออกมา
อ่า
กัดคำไหนก็เจอมะม่วงเหมือนกัน
อ่ามาที่โรส้มนะครับ กัดขั้นไหนก็เจอส้มเหมือนกันนะครับผม เพราะว่าเราใช้ส้มซันคิสนะครับ แท้ๆเลยนะครับ เอามาบดละเอียดจนเนียนนะครับ มาเป็นพูเร่ส้มครับ ปาดลงบนสปันนะครับ สีส้มนุ่มๆนะครับ กัดคำไหนก็อร่อยคำนั้นเลยแหละครับผม และสุดท้ายนะครับ แนะนำจริงๆ หลายคนเห็นปุ๊บตกใจ เพราะว่าไม่ค่อยเห็นมีใครเอามาทำ วันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์และครอบครัวนะครับ หยิบตัวนี้มาครับ ก็คือขนุนนั่นเองนะครับ เราเอามาทำโรขนุนครับ ใช้ขนุนนะฮะ สุกงอมสีเหลืองทองเลย เอามาบดผสมนะครับ จนเนียนเป็นพิวเร่นะครับ จากนั้นก็มาปาดลงบนเค้กสปันนะครับ เวลาทานก็จะได้กลิ่นหอมๆของขนุนด้วย
สนใจสั่งเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ หนึ่งแถวแบบนี้ราคาเพียง สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะคุณ แต่วันนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นพิเศษค่ะคุณซื้อ สอง ชิ้นแถมฟรี หนึ่ง ชิ้นคละรสชาตินะ ราคา เก้าร้อย บาทส่งฟรีทั่วประเทศจ้า
สนใจสั่งขนมอร่อยๆนะครับ สูตรพิเศษของอาจารย์ยิ่งศักดิ์และครอบครัวนะครับ ทั้ง butter fruit crumble นะครับ แล้วก็ fruit roll cake ทั้ง สี่ รสชาติเนี่ยสามารถสั่งกันเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก ห้า แปด เก้า หก แปด นะครับ หรือว่าทุกช่องทางนะครับที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตามนี้นะครับ ย้ำนะฮะคุณผู้ชมโปรโมชั่นส่งฟรีทั่วประเทศเลยล่ะครับ
วันนี้ Cooking Guru หมดเวลาลงแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการ Cooking Guru ย้อนหลังนะคะ หรือเข้าไปเลือกชมสูตรอาหารทั้งคาวและหวานได้อีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ทั้งทาง Facebook TikTok ไอ จี คุณผู้ชมเพียงพิมพ์คำว่ายิ่งศักดิ์ฟู้ดนะคะ เข้าไปเสร็จแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ หรืออีกหนึ่งช่องทางค่ะทาง YouTube นะคะ คุณผู้ชม search คำว่ายิ่งศักดิ์ฟู้ดทีวีนะ จะมีรายการของพวกเราเยอะแยะมากมายเลยย้อนหลังนะคะ อีกเยอะมากๆให้คุณผู้ชมได้เลือกดูค่ะ หลังจากเข้าไปชมเสร็จแล้วฝากกด subscribe กดไลค์ให้พวกเราด้วยนะ กลับมาติดตามชมรายการ Cooking Guru ของพวกเราได้ใหม่นะคะ คุณผู้ชมทุกวันอังคารค่ะ เวลา เก้าโมงสิบนาทีทางช่อง แปด ค่ะ วันนี้นานาเท็ดดี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ